อันนี้เป็นจี้หยกพม่าไทเอนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยจะเหมือนไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มเลยค่ะ วงรี อันนี้เป็นหยกพม่านะคะ ไทเอค่ะ แล้วตัวเรือนนะคะ หุ้มเงินแท้ค่ะ ชุบทองคำสำหรับจี้ชิ้นนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ที่ 26.66% นะคะ สามารถที่จะขึ้นคอได้เลยนะคะ เราจี้ทุกชิ้นเนี่ยเดี๋ยวปุ้มจะแถมสร้อยให้ด้วยนะคะสร้อยของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินงดงามมากนะคะ ได้ทั้งจี้ได้ทั้งสร้อยไปเลยนะคะ สร้อยที่เราสั่งทำพิเศษนะคะ สำหรับ จี้ชิ้นนี้นะคะ ปกติ 30,000 บาท วันนี้จัดโปรอยู่ที่ 15,000 บาท มาเป็นคู่ค่ะ ถ้าท่านชอบทรงสี่เหลี่ยมก็จะเป็นชิ้นนี้ราคาเท่ากันค่ะ 15,000 จาก 30,000 บาทนะคะ สำหรับชิ้นสี่เหลี่ยมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ที่ 25.49 เดี๋ยวปุ้มเอาบัตรให้ดู 15,000 บาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้หรือชิ้นนี้ จัดเลยนะคะ เก็บก่อน สวยมากเลยนะคะ แหวนเนี่ยปุ้มจะใส่ตลอดนะคะ ให้ท่านชมจะได้เป็นตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ถัดไปเลยค่ะ มาดูข้อมือสร้อยข้อมือบ้างค่ะเก็บ ประคำก่อนนะคะอุปคำนี้คนทักมาเยอะมาก เรามาดู ประคำข้อมือที่หยกจักรพรรดิไทเอกันบ้างนะคะ ชิ้นนี้ สวยงามมากนะคะ รอเจ้าของอยู่ นะคะ เป็นหยกพม่าไทเอแกะสลักสีของเขาเป็นสีเขียวจักรพรรดินะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีทั้งเขียวและดำผสมกันอยู่ ส่วนตัวเม็ดขั้นนี่จะเป็นหยกดำนะคะ หยกแกะสลักเนี่ยถือว่าเป็นงานฝีมือ นะคะ แล้วก็ท่านจักรพรรดิเฉียนหลงฮ่องเต้นะคะ ท่านจะชอบ หยกแกะสลักมากค่ะ ให้ดู เป็นหยกพม่าไทยเอนะคะ ซึ่งดีไซน์เนี้ยมีมาอย่างละเส้นเท่านั้น จะมีหยกสีเขียวจักรพรรดิกับหยกดำนะคะหยกดำ ถือว่าเป็นหยก top quality เลยมาเป็นคู่ค่ะ นะคะ แล้วก็ แกะสลักลวดลายสวยงามนะคะ แล้วก็คั่นด้วยเม็ดหยกดำนะคะ ซึ่งปกติราคาขายอยู่เส้นละ 50,000 ค่ะ 50,000 นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็น top quality เลยนะคะหยกจักรพรรดิเนี่ยค่ะ จากราคา 50,000 วันนี้จัดโปรอยู่ที่ 25,000 บาทเท่านั้น นะคะ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ ชอบแจก สิ่งดีๆนะคะ ในช่วงตรุษจีนนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ มอบหยก นะคะ ที่แกะสลัก อันนี้ดีไซน์แบบฮ่องเต้เลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวปุ้มใส่ให้ดูเนาะ ถ้าท่าน ทั้งสาขาชลบุรีมีแค่อย่างละเส้นเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาก็สะดุดตาถามตลอดเลยนะคะ สวยมาก อันนี้กำลังรอเจ้าของอยู่ 25,000 บาทต่อ1เส้น สวยมากค่ะ สวยทุกชิ้นค่ะพี่ทวินขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณยานัชลา อุ้ยชื่อเพราะจัง คุณศิวพล ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ประคำเหล็กไหลนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ให้แค่10เส้นเท่านั้น 9,000 บาท ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่ 10,000 แล้ว จะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าจะหมด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาได้เลยค่ะ มีถ้าสมาชิกทักมาหลายคนแล้วนะคะ น่าจะเกิน5เส้นแล้วค่ะ นะคะสำหรับที่ท่านชมอยู่นี้เป็น หยกพม่าไทยเอนะคะ เขียวจักรพรรดิและหยกดำนะคะ งดงาม 25,000 ค่ะ อุ้ยแม่เหล็กดูด สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูชิ้นถัดไปกันเลยนะคะ มาดูเลทข้อมือกันบ้าง เป็นหยกเก่าโบราณ สวยมาก เนื้อแก้วไทยเอนะคะ วันนี้มีแต่หยก top quality แล้วก็มาใน คอลเลกชันหนึ่งเดียวของโลกนะคะ ก็คือประดับคู่กับเม็ดประคำ2เม็ดคุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวหยกเป็นหยกพม่าไทยเอนะคะ เนื้อแก้วค่ะ ดีไซน์ของเขาสวยงามมากนะคะ ล้อมเพชร นะคะ ตัวเรือนชุบเงินนะคะ ตัวเรือนเป็นเงินค่ะ แล้วตัวเนื้อหยกนะคะ จะออกสี ขาวและเขียว เป็นรูปดอกไม้ค่ะ แล้วก็เหมือนเม็ดองุ่นเลยนะคะ สวยมาก ไฮโซค่ะชิ้นนี้ ผมใส่ให้ดูเนาะ ปกตินะคะ ราคาขายชิ้นเนี้ยอยู่ที่ 70,000 เพราะว่าเป็นหยกเนื้อแก้วนะคะ และที่สำคัญเป็นคอลเลคชั่นหนึ่งเดียวของโลก ประดับคู่กับเหล็กไหล 2 เม็ดเนี่ยค่ะ คุ้มค่ามากๆ ดีไซน์เขาน่ารักค่ะ ราคาปกติ 70,000 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรอยู่ที่ 35,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีแค่เส้นเดียวกำลังรอเจ้าของ 35,000 บาทนะคะ เป็นตะขอเงิน งดงามมากนะคะ 35,000 บาทค่ะ ช่วงปีใหม่ เรามาดูจี้หยกพม่า อันนี้เป็นเงินเป็นทองแท้นะคะ จาก 10,000 บาทนะคะ อันนี้มีใบรับรองแนบไปด้วยนะคะ Natural Jadeite แปลว่าหยกพม่าธรรมชาติ แล้ว type ของเขา type A ค่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็ผสมเขียวนะคะนี่คือน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไซส์ชิ้นนี้นะคะจาก 10,000 บาท จัดโปรอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ เป็นหยกพม่านะคะ สีขาวและเขียว 2 สีนะคะ ก็เรียกว่ากินบ่อเซี่ยงค่ะ แล้วตัวมังกรเนี่ยเป็นทองคำแท้นะคะ 5,000 บาทคุ้มค่ามากๆ มี 2 ดีไซน์สำหรับวันนี้นะคะ อีก 1 ดีไซน์ค่ะ เป็นรูปองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพรนะคะ มีใบรับรองให้ด้วยนะคะ Natural Jadeite นะคะ ก็คือหยกพม่าธรรมชาตินะคะ หยกพม่าธรรมชาติเนี่ยหยกมีหลายเกรดนะคะ มีหลาย type นะคะ type A คือ top แล้วค่ะ เป็นหยกที่ไม่มีการปรับปรุงคุณภาพนะคะ มาจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะ เห็นไหมคะ type A นะคะ 5,000 บาท จัดโปรโมชั่นมีแค่สองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นหยกขาว หยกขาวนี่หายากมาก โดยเฉพาะ type A นะคะ ราคาจะสูงมากนะคะ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนกันนะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นนี้ มีทั้งขาว มีทั้งเขียว แต่ถ้าเป็นองค์พระโพธิสัตว์ปางประทานพรหยกขาวค่ะ ชิ้นละ 5,000 บาทเท่านั้น สวยมาก มอบเป็นของขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนยิ่งโดยเฉพาะนะคะ ยิ่งใกล้จะตรุษจีนเนี่ยนะคะ ให้เป็นมังกรเนี่ยถือว่ามงคลมากๆเลยค่ะ 5,000 บาทเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูคอลเลกชันอีกหนึ่งคอลเลกชันนะคะ เป็นกำไลเกลียวค่ะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ Type A นะคะ Type A นะคะ ปกติวงนี้เนี่ย 30,000 บาท นะคะ เพราะว่าลายเกลียวเนี่ยเป็นลายที่ทำยากไม่ค่อยมีคนทำนะคะ ช่างของเราฝีมือค่ะ แล้วสีของเขานะคะเป็นสี light green เขียวสว่าง นะคะ แล้วก็ยังมีสี grey ก็คือเทา แล้วก็ดำ มีหยกดำแจมด้วย โอ้สามสี สามสีถือว่าเป็นฮกลกซิ่วเลยนะคะ ละกำไลเกลียวเนี่ย ท่านจักรพรรดิท่านพระนางสูสีไทเฮาท่านโปรดปรานมากๆนะคะ จะมีสองแบบนะคะ เป็นเกลียว กับเป็นป้องไผ่ค่ะ ถือว่าเป็นกำไลมงคล นะคะ อยู่ที่ความชอบ เดี๋ยวดูเกลียวก่อนนะคะ ปกติวงละ 30,000 บาท วันนี้จัดโปรอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้น เป็นหยกพม่าไทยเอ มีใบรับรองให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ Natural Jadeite หยกพม่าไทยเอ ไทยเอ เห็นไหมคะ ไทยเอ light green นะคะ เขียวสว่างนะคะ แล้วก็มีสีออกเทาและสีดำ หยกดำแจมอยู่ อันนี้คือน้ำหนักและไซส์นะคะ 15,000 บาท ท่านชอบกำไลเกลียวก็เป็นวงนี้ ถ้าชอบป้องไผ่นะคะ คนจีนเขา นิยมลายป้องไผ่ถือ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนนะคะ ยังมีคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะ ชอบอะไรที่เป็นรูปไผ่ป้องไผ่เขาถือว่า ไผ่เนี่ยยากที่จะตายนะ ไม่รดน้ำมันก็ไม่ตาย มันก็ยังแตกหน่อกอไม่ตายนะคะ ก็ยังเจริญเติบโตงอกงามด้วยตัวเองนะคะสำหรับลายป้องไผ่เห็นไหมคะ เป็นป้องๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหยกพม่าไทยเอเช่นกันนะคะ 15,000 บาท มีใบรับรองให้ด้วยนะคะ Natural Jadeite นะคะ ไทยเอ ถือว่าเป็นหยก Top Quality เลยนะคะ หยกไทยเอ สีวงนี้นะคะจะเป็น green ออก เขียวออกเทาๆ นะคะ แล้วก็ยังมี dark เขียวเข้มนะคะ dark green สวยมาก 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์ค่ะ โอเค
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะเราก็จะมีบริการนะคะทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆเป็นกันเองแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะเรียบๆง่ายๆสไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะเราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะเพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหารเพราะทุกคนที่เข้ามานะคะก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆอาหารรสชาติดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะโดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะอร่อยมากค่ะอยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหารแล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะอายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะมีให้สแกน QR code นะคะจะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยกไทเออันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ